แต่พี่อย่าลืมนะครับ
ทำไม
มีดวงดีก็ต้องมีดวงซวย
โธ่หนู
อ่า
อันแค่นี้
ถูกต้อง
อันอื่นอย่างใหญ่
ถูกต้อง
ถ้าคนโดนคนนี้มันจะซวยเกินคนแล้ว
ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าพี่หน่องได้มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย พี่หน่องจะเอาไปทำอะไร
ผมจะเอาไป พัฒนาหมู่บ้าน
รถยนต์มูลค่าเจ็ดแสนบาทหรือเปล่า
เปล่าเจ็ดแสนเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
รถยนต์
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
กราบสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ yimnoi yimyai ครับ โอ้โห เปิดแบบอลังการแบบนี้ วันนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แจกเต็มครับ ขอแค่ท่านหมุนวงล้อนี้ มีตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ทองคำเงินสดรางวัลใหญ่คืออะไร รถ เราให้งบมูลค่าเจ็ดแสนบาท มึงเอาไปซื้อเอาเลย มึงอยากได้อะไรมึงซื้อไปเลย แต่ความดวงดีมันก็ต้องมีความดวงซวยจริงปะ มันมีช่องแค่นี้นะทุกคน ช่องซวยมันอยู่แค่นี้ ถ้าหมุนแล้วไปเจอซวยแค่นี้ ขอไม่มาก เอาแป้งละเลงหน้า เอาลิปสติกทาหน้า ให้เละเป็นขี้ไปเลย
ทำไมพวกพี่ใจร้ายอย่างเงี้ยครับนิสัยไม่ดี
ยังไงมันก็ได้อ่ะดู
ใช่
แต่ละช่อง
เราทำเกมนี้มาเพื่อแจกอยู่แล้วครับทุกคน ดูสิ อันไหนก็คุ้ม มอเตอร์ไซค์ในรางวัลเล็กสุดเลย ห้าหมื่น บาท ทองคำเนี่ยตอนนี้ขึ้นไป หกหมื่น แล้ว เงินสดมูลค่า หนึ่งแสน
หนึ่งแสนเลยเหรอ
และรถยนต์มูลค่า เจ็ดแสน บาทจริงๆ รวมมูลค่าทั้งหมดตรงนี้เกือบเกือบหนึ่งล้านบาทด้วยกัน ที่เราจะแจกในปีนี้ โอ้โห เขาทุ่มเทใช่ป่ะเขาทุ่มทุน
อืม
เขาออกแรงกายแรงใจ และเสียงฮามอบให้กับทุกคน ถูกไหม และเราจะไม่ให้อะไรเขาเลยเหรอปีปีหนึ่งเนี้ย
ถึงหน้ากูจะเหี้ยแต่กูก็มีคุณธรรม
แล้วถ้าเขาได้จะให้เป็นเงินสดเขาหรือว่าจะไปซื้อให้เลย
แล้วแต่เขาเลย
จะเอาเงินสดหรือว่าจะให้เราไปซื้อก็ได้
ถูกต้อง ขอแค่หมุนเนี่ยหมุนเนี่ยปั๊บนี่
โว้ โคตรแรง
และหยุดตรงไหนก็ได้ คุณก็ได้แล้ว เนี่ย ถ้าโดนดวงซวยนี่คือแบบชีวิตมึงนี่โคตรเหี้ยเลยนะ วันวันหนึ่งเนี่ย อยากแจกอยากแจก ไป
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
เหมือนเขารู้ว่าคลิปเนี้ยเราเกิดมาเพื่อแจก เขารีบมากันแต่หัววันเลยกันเลยทีเดียว โอ้ย คลิปนี้นะ เฉลยแอบเฉลยแอบเฉลย กูไม่แจกหรอก
Surprise?
ได้ข่าวว่าพี่น้องอยากจะเปลี่ยนรถไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนแล้วกูซื้อมาแล้วแต่กูยังไม่เอามาขับ
นี่รวยสิ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
พี่ทำงานกับผมมากี่ปี ปีที่แล้วอะไรนะแจกอะไรแจกทอง
แจกทอง
ในซองมาม่า
ใช่
อันนั้นล้อเล่น ปีนี้ของจริง พี่ลุ้นเลยว่าพี่อยากจะได้อะไร พี่ท่องไว้ในใจ พี่ท่องไว้ในใจ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์
เอามอไซค์เลยเหรอ
เอาเรื่องสิ่งที่ขาด
ทำไมพี่มักน้อยจัง
เรื่องสิ่งที่ขาด
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่หน่องจะได้มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า พร้อมแล้วไป ถ้าสมมติว่าพี่หน่องได้มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย พี่หน่องจะเอาไปทำอะไร
ผมจะเอาไป พัฒนาหมู่บ้าน
ไม่มอเตอร์ไซค์มันเอาไปพัฒนาหมู่บ้านได้ไง
มึงก็รู้ว่ามอไซค์มีไว้ขับมึงก็ถามแปลกเอาไปทำอะไร
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
แล้วพี่จะเอาไปขับมาทำงานเนี่ยนะ
ไม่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  ผมจะสานฝันของผม
สานฝัน
ผมจะขับออกไปในยามราตรี
ไปไหนไปไหน
ไปเซเว่น
เอาผมแถมมันให้ดีกว่าถ้าพี่มันลงมอเตอร์ไซค์ถ้าพวงมอเตอร์ไซค์จริงๆนะ
ถึงหน้ากูจะเหี้ยแต่กูก็มีคุณธรรม
ดีใจมากเลย
นะ
กูถามแล้วมึงอยากได้ไหม
ว่า
วงล้อมึงนี่หมุนกี่ชั่วโมง
และแล้วและแล้วรางวัลที่ออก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 ของพี่น้องรางวัลที่ออกของพี่น้องจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์ ผมจะสานฝันของผม ผมจะเอาไป พัฒนาหมู่บ้าน
จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือน้องจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์
จะเป็นมอเตอร์
มอเตอร์ไซค์
โอ้โห ดวงซวยว่ะ
คำว่า
กูไม่แจกหรอก
พูดเบาๆก็เจ็บ
โอ้มันไม่น่าเป็นไปได้
อีก อีกนิดเดียวเองเห็นไหม
มันไม่น่าเป็นไปได้
ถ้ามันขยับมาเพียงนี้อีกนิดเดียวพี่ได้มอเตอร์ไซค์
ตายแล้วตายแล้วมอเตอร์ไซค์
ถ้ามันเบรกช้ากว่านี้นิดเดียว
กูขับรถยนต์แล้วโอ้
รถยนต์แล้วโอ้โหหรือว่า
ไปไม่ได้ไงวะโอ้โอ้
ทำไมมันเป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้
โอ้ไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่
มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ยังไง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
ประกาศว่าคุณคือคนดวงซวย
ดวงซวย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
นี่คุณโกงมะเนี่ย
ผมไม่มีโกงพี่เครื่องมันหยุดของมันเองโดนทำโทษโดยการ
โอ้
เขียนลิปสติกให้ทั่วหน้า
ไม่นะ ไม่นะแล้วผมจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงโอ้ไม่ไม่
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
เมื่อกี้ได้อะไรไป
ได้อะไรได้อะไรอย่าไปบอกอย่าไปบอกเดี๋ยวคันปากห้ามบอกเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันตอนแจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปีนี้รางวัลใหญ่มากเลยเหรอ
อยากจะได้อะไร
มึงร้องไห้เลยเหรอ
พี่อยากจะได้อะไร
โอ้โห
พี่ชี้ให้ทุกคนดูว่าปีนี้พี่อยากจะได้อะไรอยากจะได้อะไร
เอาทองไอเอาเงินเอาเงินดีกว่า
บอกบอกน้องๆบอกน้อง
เอาเงินดีกว่า
กูไม่แจกหรอก
ๆภาวนาเลย
พี่เอาอะไรนะ
เงิน
เงินก้อน
เงินก้อน โอ้โห
กลิ่นอะไรไม่รู้เหม็นเหม็นเหมือนขี้อะเจ๊
โหแต่พี่อย่าลืมนะครับ
ทำไม
มีดวงดีก็ต้องมีดวงซวย
โธ่หนู
อ่า
อันแค่นี้
ถูกต้อง
อันอื่นอย่างใหญ่
ถูกต้อง
ถ้าคนโดนคนนี้มันจะซวยเกินคนแล้ว
ถูกต้อง
คนห้าแล้วจะซวยขนาดนั้น
ไป ดวงซวยว่ะพร้อมหรือยัง
พร้อม
หมุน
มาลุ้นกันพี่ชาติ
มาลุ้นกัน
โอ้โหไอ้สัตว์เดี๋ยวนะไอ้นี่ก็ชี้ดังเลยกูรู้แล้ว
อ่าแล้วพี่เนี่ยจะเอาเป็นเงินสดหรือว่าเงินเช็ค
เอาเป็นเงินสด
เอาแบงค์พันหรือว่าแบงค์ร้อย
เอาแบงค์พันแบงค์ร้อยมันเยอะ
แบงค์พันนี่เอาแบงค์พันหมดเลยหรือว่ามีแบงค์ห้าร้อยแซมนิดนึง
ไม่เอาเอาแบงค์พันหมดเลย
เอาแบงค์พันปีเก่าหรือแบงค์พันปีใหม่
ปีไหนก็ได้ขอให้ได้
เอาแบงค์พันนี่แบงค์พันนี่เป็นพันของประเทศไทยหรือว่า
มาหมดอะมาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเอง
เฮ้ย หนึ่งแสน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  โอ้โหยืนรอตั้งนานทุกคนครับ
เอาเวลาของกูตั้งแต่เที่ยงคืนมา
ยืนรอตั้งนาน โอ้โห ค่อยๆกระยิบกระยิบค่อยๆเปลี่ยนจากเงินเป็นทองค่อยๆเปลี่ยนจากทองเป็นรถค่อยๆเปลี่ยนจากรถเป็นไม่ได้อะไรเลยเอาใหม่มาแล้วผมให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ
เออ
อีกอีกรอบนี้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เออ
เงินสดห้าหมื่นบาท
อ้าวภาวนาเงินสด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 
มึงอย่าเขย่าดิมึงเขย่า
เงินสด
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไอ้เหี้ยยกมอไซค์ตีมากนะ
สรุปว่าซวยกี่ทีกี่ทีก็ซวย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
คุณบุญยังครับคุณบุญยังโอ้โห สิ้นปีแล้วครับปีนี้แจกอีกเช่นเคยกับวงล้อเสี่ยงโชคมาเลือกมาเลือกรางวัลใหญ่มาเลือกรางวัลใหญ่อยากได้อะไรพี่หน่องได้อะไรไปแล้วอย่าบอก
จะถามทำไมเนี่ย
พ่ออยากจะได้อะไรสี่อย่างนี้รถนี่มูลค่าเจ็ดแสนบาท ในถาดเนี่ยรวมเงินมูลค่าทั้งหมดเกือบเกือบหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวเอาที่พ่อได้เนี่ยอีกล้านกว่า
อ่ะ
สมทบให้
เฮ้ย
ไป
โอ้โหพ่อจะใจดีเกินไป พ่อจะใจดีเกินไป
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แต่ตอนเนี้ย
ทำไม
เอาสองร้อย
ปีแล้วแจกทอง
เออ
ปีก่อนแจกอะไร
เออ
ช่องยิ้มน้อยมันไม่ใช่ธรรมดา
โบนัสประจำปีพ่อนี่มันจะสิ้นปีแล้ว
พ่อเข้าใจ
อ่ะฮะ
กูจะแม่งเยอะ
เอาไหมล่ะ
พ่อไม่จะไปทำอะไร
ไม่เดี๋ยว
ไปมัน
ขาย
มรดกตกทอดไปถึงยิ้ม
เอ้ย
ชั่วโมงเนี้ย
พ่อไปแล้วพ่อจะเอาไปขาย
เออ
พ่อไปทำอะไรเป็นเรื่องของพ่อ
ใช่
พ่อไปก่อน
แต่
ใจไม่ได้
ไม่
เอามาก็ต้องยกให้ยิ้ม
เอ้ย
พ่อรักยิ้ม
เอ้ย
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
กูดูทางแล้วนะวันนี้ เขาไม่เอารางวัลหรอกเอาแน่ๆสองร้อย
สองร้อยมันได้แน่ๆพี่แต่ผมอยากให้
พ่อพ่อต้องขับรถป้ายแดงให้ได้นะคันละเจ็ดแสนนี่ไม่ธรรมดานะ
อายเขาไหม
พ่อมีแล้วเนี่ย
เก่าเนี่ยยางยนจะแตกหมดแล้ว
ขับทิ้งยังเครื่องบินจะตก
กูไม่แจกหรอก
ของผมแถมแถมแถมแก้วน้ำป่ะ
แน่นอนเดี๋ยวจัด
แก้วน้ำด้วยนะ
เขียนสลักลายข้างๆด้วยว่า yimnoi yimyai
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
แต่พ่อ
ว่า
ในดวงดีต้องมีดวงซวย
ทำไมอ่ะ
นี่มีทองมีเงินมีรถมีลา
อันนี้ดวงซวย
นี่ซวยอันแค่นี้เองพ่ออย่าโดนดวงซวยก็แล้วกัน
ดวงซวยแล้วจะได้อะไร
ฝาเบียร์ขูดตูด ไปลุ้นกันครับว่าพ่อจะได้รถยนต์ป้ายแดงมูลค่า เจ็ดแสนบาทหรือเปล่า ถ้าได้รถป้ายแดงเนี่ยพ่อจะไปจอดตรงไหน
บ้านเราไม่ทิ้งจอด
ในในนี้ไม่จอด
ไม่จอด
เดี๋ยวไปจอดบ้านใหม่
อ่ะโอ้โหพ่อน้ำท่วม
ไม่เป็นไรพ่อทำให้แล้ว
ทำให้แล้ว
คือคือ
อ๋อ
อ๋อมีเขื่อน
มีคือมีคือ
คืออ๋อแขวนรถอยู่ไป
ขับขึ้นหลังคาเลย
โอ้แล้วรถเนี่ยพ่ออยากได้รถสีอะไร
ในความคิดของพ่อพ่อชอบมั้งแต่สมัยใหม่แล้ว
สีเหย
ใหม่สายแดง
สีแดง
สีตรงเลยนี่
โอ้โหเป๊ะเลย
เจ็ดแสนนี่แหละ
อยากได้ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่
เอาเบนซินดีเซลหรือไฟฟ้า
ยุคใหม่มันต้องไฟฟ้า
ไฟฟ้าโอ้โหเอารถจีนหรือรถยุโรป
แล้วแต่มึงให้กู
อ๋อแล้วแล้วแล้วเอามาเนี่ยเอาไปรับหลานด้วยได้ไหม
ได้
ได้นะได้นะแต่ต้องขับไปรับทุกวันนะ
ได้
มอเตอร์ไซค์เนี่ยห้ามห้ามขี่ไปเลยนะถ้าได้รางวัล
ไม่ขับถ้าได้
อ๋อคือจะเอาป้ายแดงไปรับหลานเลย
ถ้าได้เจ็ดแสนคันเนี้ย
โอ้โหดีจริงๆเลยฮะรถยนต์มูลค่าเจ็ดแสนบาทหรือเปล่า
เจ็ดแสนเจ็ดแสนแสน
คือจะเอาป้ายแดงไปรับหลานเลย
ถ้าได้เจ็ดแสนคันเนี้ย
รถยนต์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 ยนต์
ดวงสวยดวงสวยดวงสวย
เธอทำให้ฉันเสียใจ
นิดเดียวเองนะๆเดี๋ยวจะหาว่าโกงได้ไหม
อ่ะให้ดูตรง
ต้องทำตามคำสั่ง
ผมผมไม่ได้เก็บเงินอะไรจากคุณเลยสักบาทเดียวถ้าแจกเนี่ยได้ถ้าได้เนี่ยผมแจกจริง
กูไม่แจกหรอก
แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย
ไอ้ฝาเบียร์ได้เอามาป้าไปแก้ฝาที่
ฝาเบียร์อยู่ไหนฝาเบียร์
ขุดตูดไง
คุณทำไม
เอ้าก็โดนทำโทษไง
ตามคำสั่ง
คุณไม่เห็นอ่ะ
เห็นว่า
ต้องทำตามคำสั่ง
ใช่
ฝาเบียร์
ตามตามคำสั่ง
ไม่ได้วงเล็บว่าคำสั่งใคร
คำสั่งผมใครถืออยู่
บอกให้มึงตั้งสติให้มึงคิดดีๆก่อนไอ้สัสไอ้สัสนี่มึงจะขูดตูดได้ไงมึงโกงไอ้สัส
พ่อบอกว่าจะเอาตังค์มาให้พี่ยิ้มหนึ่งร้อยบาทเพื่อที่จะเล่นอีกหนึ่งรอบแบงค์อะไรอ่ะแบงค์อะไรอ่ะ
ห้าร้อยเก่าเขาไม่ใช้กันแล้ว
คุณให้ผมเท่าไหร่
ให้เล่นตาเดียว
ตาเดียวพ่อถือมากี่ใบใบเดียว
ได้ตาเดียว
ได้ตาเดียว
ถูกต้อง
อันนี้ได้สี่ตา
เออนี่ได้สี่ตามีสี่ใบ
ก็นี่ไง
ทอนไปก่อน
เออเอามาร้อยเดียวใช่
ยังเดี๋ยวก่อน
กี่ใบให้ไปกี่ใบ
ไอ้เหี้ยมิจฉาชีพล้วนเลย
เอามาใบเดียว
เออ
ให้ไปกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ
ใบกำไรใบ
โอ้โห
เออใบแรกได้หก
อย่าง
เออจริงสบาย
จู่สรุปคือพ่ออยากได้ทองคำ
ใช่
มูลค่าๆหกหมื่นบาท
เยอะๆใช่ใช่ใช่
อ่ะครับพ่อพร้อมแล้วพ่อบอกให้หยุดได้เลย
หยุดอ้าวทำไมไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเครื่อง
ห้าตา
ห้าตาเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ตา
กี่ตานะ
airtime จะไม่พอนะรอบนี้พ่ออยากได้อะไร
ก็ลงห้าตาก็ทั้งหมดแหละ
เอาหมดเลย
ใช่
โอ้
นี่พ่ออะไรอ่ะ
ตาแรกฟาวไปแล้ว
สวย
สวยไปละหนึ่ง
ว้าตาสอง
อะไรมึงวะ
ตาสองนะ
สวยอีกแล้วรอบต่อไป
นี่มันก็ปั่นให้มันได้สิ
เฮ้ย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 มี
โอ้โหสวยอีกแล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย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 
สวยแล้ว
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
อันนี้มันทำไมหมอไซค์กับแบงค์เหรอวะ
โอ้
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
แบงค์ห้าร้อย กูจะเล่นมันอีก
ไปทำโทษกันดีกว่า คุณจะให้ทาคิ้วทาหน้าทาปากทาฟันหรือทาตรงไหน ทาปาก
มึงมึงไม่ให้กูตั้งหลักก่อนแล้ว
เอากันนะยืนดีๆปีนี้คุณดวงจู
พ่อมึงทาจมูกทำไม
อย่าคาใจขยืนอย่าคาใจขยืน
ไม่สบายหรอเป็นอะไร
อันนี้ดีอันนี้ดี
โอเคเร็ว
อันนี้ดีอันนี้ดี
ปากบนแล้วปากล่างเหลือปากล่าง
ปากบนแล้วได้ปาก
ไอ้เหี้ยกินคนละกินเลยมึง
เดี๋ยวที่ยังจิ คุณคุณดวงจู่อะ
ไอ้สัตว์กูอยากจะเห็นเครื่องมึงกันกูขอดูเครื่องมึงอีกรอบได้ไหม
ก็ตั้งอยู่ได้ไง
โอ้ยเวน
ไม่มีโกง
ไม่น่าเข้ามาบ้านเลยเหี้ยวันนี้ กูน่าอยากกลับสุพรรณไปเลย
ตัว คนนี้เขาอยากทาจักรแล้
มีแท่งเดียว ไอ้สัตว์กูว่าสิวขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันล้างไม่ได้
เฮ้ยจักรจีจักรจี
เฮ้ยเอาปิดลงข้างนี้มั้ง
อ่ะโอเค
โอเค
ข้างนี้ก่อน
ไปคนต่อไป
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ชายผู้ดวงจูที่สุดในโลก
ต่อให้เขา
จ่ายตังค์ห้าร้อยก็ยังไม่ลงเลย
ไม่ลง
รางวัลมึงยังไม่จริงแล้วมึงจะมาทำโทษอะไรจริงจัง
ทำจริง
ทาปากทาปากสวย
มีกลิ่นไหมลิปมีกลิ่นไหม ลิปมีกลิ่นไหมยี่ห้อเนี้ย
ทำไมพ่อพ่อทาปากทำไมอ่ะ
ไอ้เย็บไม่ยันหูยังเลยไอ้สัตว์
ไม่ต้องทาปากก็ได้ผมยังไม่ทาปากเลย
ใช่ทาจักรแล้มา
ความหวังนั่งน้ำตาริน
และปีนี้ ไอ้จัดก็ไม่มีใครได้รางวัลใหญ่เลยอยากแจกจริงๆเลยอยากแจกรถแจกบ้านแจกเงินแจกทองทำไมเขาไม่เอากันนะทุกคนทำไมอ่ะเขาต้องการตลกไปถึงไหน สังขารก็จะแย่อยู่แล้วเขายังไม่เอาบ้านเอารถกันเลยเขาขอแค่ตลกเองอ่ะดูสิ
ตารักได้ก็ถีบแม่
ผมจะไม่รู้หรอมันจะมาทาปากพ่อต่อ
เออไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ กับ yimnoi yimyai ในปีหน้า
ท้ายปี
เออส่งท้ายปี ปีนี้นะครับ
หน้าด้านจัดอีกอ่ะ
เจอใหม่ อี พี หน้านะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงพี่เป็นไง
มารับคำขอบคุณ
น้องมา
รับคำขอบคุณ รับคำขอบคุณจากทีมงาน
ไง
เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
มันเหลียวแบบอย่างนี้เอาแบบอย่างนี้